แอคชั่นสไตล์ไทย ผสมความเป็นคาวบอยที่โคตรมัน โคตรเท่ และโคตรบ้าคลั่ง ขุนพันธ์สาม สวัสดีครับ นี่คือ Filmwatch กับรายการ Just Moment Review อยู่กับผม ปลั๊ก Filmwatch ครับ นานเท่าไหร่แล้วล่ะครับ ที่เราไม่ได้ยินเสียงปรบมือของเหล่าคนไทย ที่รับชมหนังไทย ขุนพันธ์สาม คงจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านมา ที่สามารถงัดทุกอย่างมาใช้ โดยใช้คำว่าลูกบ้า จนทำให้คนดูปรบมือไปหลายนาที พร้อมกับหลงรักในภาคนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น ถึงแม้สองภาคที่แล้วจะมีจุดบกพร่องไปซะเยอะ พอมาในภาคนี้ผู้กำกับอย่างก้องเกียรติขมสิริ ก็ได้งัดไม้ตายทุกอย่างมาใช้ และสานต่อเรื่องราวครั้งสุดท้าย ของชายผู้เป็นแบบอย่างของตำรวจไทย อย่างคุณภัทรรักษ์ราชเดช ที่เมื่ออาคมของเขาเกิดเสื่อมลงไปตามกาลเวลา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ได้รับภารกิจในการจับตายของสองเสือผู้เป็นตำนาน อย่างเสือมเหสวนและเสือดำ สองโจรผู้เป็นหนึ่งในกลุ่มโจรเชิดดำของเสือฝ้าย ตัวหนังมีการเล่าเรื่องที่สลับไปมามากกว่าสองภาคที่แล้วอย่างชัดเจนครับ แต่การเล่าเรื่องแบบนั้นมันเปรียบเสมือนดาบสองคมที่ถ้าเล่าไม่ดีอาจจะส่งผลเสียแก่ตัวหนังได้ แต่ทว่าขุนพันธ์สามกลับทำได้ดีครับ กลมกล่อมและลงตัวแบบงงๆ มิหนำซ้ำดีกว่าสองภาคที่แล้วซะอีก ถึงแม้ว่าช่วงต้นเรื่องเนี่ยจะมีอาการลังเลอยู่บ้าง ว่าเรื่องราวของหนังจะไปในทิศทางไหน ดูไม่เข้าที่เข้าทาง แต่พอผ่านไปสักพัก หนังกลับพาคนดูเข้าสู่โลกขุนพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายที่เป็นจุดเฉลยของเรื่องราว กลับดูยัดเยียดไปหน่อยครับ แต่เขาก็แทนที่ด้วยฉากแอคชั่นที่โคตรมัน และของขวัญที่โคตรเซอร์ไพรส์เพราะมันคืออเวนเจอร์ฉบับไทยดีๆนี่เองล่ะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวละครหลักแต่ละตัวล้วนมี conflict ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเสือดำที่รับบทโดยโตโน่ภาคิน เขาสามารถทำให้เราอินไปกับตัวละครเสือดำได้อย่างยอดเยี่ยม เราเชื่อสนิทใจเลยว่าชายคนนี้คือเสือดำ การแสดงของเขาคือสุดลิ่มทิ่มประตูในทุกๆด้าน โดยเฉพาะ part ของการต่อสู้ในลานประลองของเสือ ที่บอกได้เลยว่าเขาได้ถ่ายทอดบทบาทการแสดงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ส่วนตัวละครเสือมเหสวนและขุนพันธ์นั้น มาริโอกับอนันดาก็สามารถทำให้เราเชื่อได้เช่นกันครับ โดยเฉพาะ part ของดราม่าและแอคชั่น คือเด่นกันทั้งคู่ไม่เป็นสองรองใครเลยแม้แต่น้อย แต่ดราม่าขุนพันธ์น่าจะเด่นกว่าเสือมเหสวนอยู่พอสมควรนะครับ เพราะเขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเอง ที่ตามหลอกหลอน มิหนำซ้ำ อาคมก็เริ่มเสื่อมแล้วทำให้เขามีโอกาสตุยได้ง่ายกว่าคนอื่นภายในเรื่อง ส่วนเสือมเหสวน โจรรายนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือเสือว่องไวและพลิ้วไหวดุจสายลม บุคลิกทำให้เรานึกถึงจอมโจรคิดเลยแหละครับ ซึ่งเขาเด่นทาง part แอคชั่นและ part ของความรักกับหมอสาวิตรีซะมากกว่าครับ แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เนื้อในของหนังไม่ได้จะสื่อว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกแบบชัดเจน ตัวหนังเป็นกลางให้กับทุกตัวละคร แต่สิ่งที่หนังจะสื่อจริงๆก็คือ ความเอารัดเอาเปรียบของสังคม การคอร์รัปชันของระบบราชการ ที่ในสมัยนั้นเป็นยุคข้าวยากหมากแพง พร้อมกับข้าราชการรับสินบน ส่วนอีกด้านก็คงหนีไม่พ้นงานคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ ที่ต้องบอกเลยว่าพัฒนาจากขุนแผนฟ้าฟื้นแบบก้าวกระโดด ถึงแม้จะมีบางฉากที่ ซี จี จะดูลอยๆ แบบชัดเจนบ้างก็ตาม เจ็ดจุดแปด เต็ม สิบ ครับ ของขุนพันธ์สาม จาก Filmwatch โดยสรุปแล้ว หนังเรื่องขุนพันธ์สาม เป็นหนังแอคชั่นที่สะท้อนสังคมไทยในสมัยสงครามเย็น และระบบที่ดำมืดของข้าราชการในสมัยนั้นได้อย่างเดือด โดยมีตัวละครของบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียง เป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราว ผสมกับความเป็นอเวนเจอร์ในแบบฉบับของไทย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทางสหมงคลฟิล์มด้วยนะครับ ที่เชิญ Filmwatch ไปรับชมขุนพันธ์สามรอบสื่อมวลชน โคตรตื่นเต้นอ่ะ คือแบบครั้งแรกของผมเลยที่ถูกเชิญมารอบสื่อ ไม่คิดว่าจะถูกเชิญนะนะสำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อ้อ ฉายจริงหนึ่งมีนาคมเนี่ย ลืมบอกเลยว่าขุนพันธ์เนี่ยมี end credit ด้วยนะครับ อย่าลืมไปรับชมกันนะ